สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็ นำ พระนะครับ พระหลวงพ่อเดิมเป็น เหรียญ เหรียญสแตมป์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองสี่แปดห้า มาให้ชมกัน เนื้อท่านจะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เหรียญนี้ได้มาจากตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยครับ เป็น คหบดี เป็นตระกูลคหบดีตระกูลหนึ่ง ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ เหรียญ เหรียญสแตมป์ รุ่นนี้หลวงพ่อเดิมสร้างเมื่อปี สองสี่แปดห้า สร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับ ชาวบ้านแล้วก็ ลูกศิษย์นะครับ ในช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นประเทศไทยก็อยู่ในช่วงสงครามโลกพอดีนะครับ ก็แจกไว้ทำไว้เพื่อเป็น ของอ่า เป็นเครื่องราง เป็น วัตถุมงคลที่พกพาติดตัวได้นั่นเอง เพราะว่าเขามีขนาดที่ เล็กมากๆ พกสะดวกนะครับ เทียบกับเหรียญบาทก็จะขนาดพอๆกันเลย ใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศจาก มีดหมอเป็นพระเหรียญก็ลองดูได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันใบพัด มะอะอุนะครับ แล้วก็แบบมีขอบด้วย เหรียญแบบนี้พบเจอยากเหมือนกันนะครับ เพราะแล้วก็มีของเก๊ของเทียบค่อนข้างเยอะยังไงก็ พินิจพิจารณากันดูนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากนำไป ใส่ กรอบนะครับ ใส่กรอบเลี่ยมกรอบห้อยคอ เพราะว่าเขาเป็นเหรียญที่ขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวด้วย ราคาก็ราคาก็จะอยู่ที่ พอๆกันกับมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาไม่ได้สูงอะไรมากนัก ใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลนะครับ ประเภท เหรียญพระหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญสแตมป์เหรียญนี้ผมว่าตอบโจทย์ คุณผู้หญิงก็พกพาได้นะครับ เพราะว่า ขนาดเขาเล็กกระทัดรัดมากเลย เก่าแก่สวยงามนะครับ ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอน แหล่งที่ผมได้มาก็เป็นแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่า ตระกูลนี้ ตระกูลคหบดีนี้ท่านก็เก็บ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมไว้หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหรือแม้แต่ วัตถุมงคลประเภทเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นำมาถ่ายรีวิวให้กับท่านที่มีใจรักและใจศรัทธาในวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญค่อนข้างเล็กการถ่ายทำจะยากนิดนึงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ ลง YouTube แล้วก็ลองไปซูมไปขยายกันดูได้นะครับ ของจริงสวยกว่าที่เห็นเยอะมากเลย ประมาณนี้นะครับ ตำหนิต่างๆก็ ละเอียดชัดเจน เหรียญเล็กกระทัดรัดมาก ขนาดประมาณเหรียญบาทนะครับ เล็กกว่าเหรียญบาทด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมเทียบความยาวให้ดู ความยาวจะอยู่ที่ ไม่ถึงนิ้วนะครับ ครึ่งนิ้วประมาณ ประมาณครึ่งนิ้วเศษๆนะครับ เหรียญสแตมป์หลวงพ่อเดิมก็ขนาดพอๆกับสแตมป์อะครับ อยากรู้ราคาอยากทราบรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ